เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทันที ขออโหสิกรรมก่อนนอนทุกคืน ทำแล้วดี มีแต่เจริญ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ วิธีสวดบทขอขมากรรมนี้ ให้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอน หรือจะแผ่เมตตา ท่องก่อนหรือนั่งสมาธิก็ได้ ให้กล่าวว่า สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาทความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเถิด การขออโหสิกรรมต่างจากการขอโทษอย่างไร ผู้ถามได้ถามว่าการขออโหสิกรรมต่างจากการขอโทษอย่างไรคะ พระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโย พระวิปัสสนาจารย์ที่เน้นด้านการปฏิบัติ โดยสอนที่ พุทธสมาคม ได้ตอบคำถามเรื่องการขออโหสิกรรมนี้ไว้ว่า ไม่ต่างกัน ความหมายเหมือนขอโทษนั่นแหละแต่สาระของคำนี้คือ เมื่อเราพลาดพลั้งทำไม่ดีลงไปและสำนึกได้ แล้วจะทำอย่างไรให้อีกฝ่ายเขาให้อภัยหรือยกโทษให้ เราจะต้องกล้ารับผิดชอบต่อการกระทำที่ตัวเองเคยทำมาทั้งหมด ไม่ว่ากับใครที่ไหน ด้วยการแสดงออกทางกายวาจาหรือจิตใจ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อขอขมาบรรดาทุกสรรพสิ่ง ที่เราได้ล่วงเกินในสังสารวัฏ โดยบอกเขาว่า เราจะไม่ทำผิดอีกแล้วขอเป็นชาติสุดท้าย และจะอยู่ในเส้นทางของคุณงามความดีจากนี้เป็นต้นไป ผู้ถามได้ถามว่า คนส่วนมากเวลาเกิดอะไรขึ้นในชีวิต มักคิดว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นถ้าเราขออโหสิกรรมเขาแล้วเท่ากับขอโทษแล้ว ถือว่าจบได้ไหมคะ พระอาจารย์ตอบว่าก็ต้องลองถามเขาดูนะ อย่ามาถามอาจารย์ สมมุติเราไปตบหน้านายขอ แล้วมาถามอาจารย์ว่านายขอจะยกโทษให้หนูไหม อาจารย์คงตอบให้ไม่ได้หรอก สาระไม่ได้อยู่ที่ว่าเขายกโทษให้หรือไม่ยกโทษให้ สาระคือเราได้ขออโหสิกรรมขอโทษเขาแล้ว เราได้ทำในสิ่งที่สมควรคือการขอขมา คุณธรรมที่เกิดขึ้นในใจ บ่งบอกว่า สิ่งที่กระทำล่วงไปนั้นไม่ดี แต่ดันทำไปแล้ว สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดณปัจจุบันคือขอโทษ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะยกโทษให้ไหม อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ไม่เกี่ยวว่าเขาจะต้องยกโทษ ให้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเรายกมือขอโทษปุ๊บ เขายังเบือนหน้าหนีไม่ให้อภัยก็เรื่องของเขา ถึงอย่างไรเราก็ให้อภัยแล้ว ลูกศิษย์ถาม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเขาอโหสิกรรมให้เราแล้ว ตอบ ไม่มีทาง ถ้าเขาไม่ให้ยังไงเขาก็ไม่ให้ หากอยากหนีจากเจ้ากรรมนายเวรมีวิธีเดียวคือข้ามฝั่ง มึงจะอยู่สร้างกรรมแค้นอาฆาตกูตรงนี้ก็เรื่องของมึง แต่กูขอขมาแล้ว พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า เมื่อเราได้ทำตามหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว ก็ต้องเดินทาง คือภาวนาต่อแล้วข้ามฝั่งไปเลย ทีนี้เขาจะตามไม่ทัน เพราะว่าอานุภาพของกรรมบางส่วน พอเราข้ามฝั่งเป็นอริยบุคคล กรรมบางอย่างก็ไม่มีผลแล้ว เหมือนอย่างหมาล่าเนื้อ มันวิ่งไล่เรามา ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ต้องโดนรุมสกรัมแน่นอน แต่เมื่อว่ายน้ำ ฝ่าน้ำเชี่ยวนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ หมาก็ได้แต่เห่าอยู่อีกฝั่ง ไม่มีกำลังข้ามตาม แต่ส่วนใหญ่ในมิติต่างๆภพภูมิต่างๆ ถ้าเราภาวนาจนสามารถส่งคลื่นจิต ถึงเขาให้เขารับรู้รับทราบได้ ส่วนมากเขาจะให้อภัย เพราะเขารับทราบว่าเราได้กราบขออโหสิกรรมทั้งกาย วาจา ใจ แล้ว มีส่วนน้อยมาก ที่กำกันแน่น กัดไม่ปล่อย แรงอาฆาตพยาบาทสูงจนผูกโกรธผูกเจ็บไปทุกชาติ ฝากจากพระอาจารย์นวลจันทร์ ให้อภัยก็ได้บุญนะจ๊ะ บุญแปลว่าชำระ ดังนั้นเมื่อเราสามารถชำระความแค้น ความผูกโกรธ อาฆาต อโหสิ ยกโทษให้ได้ ย่อมถือว่าเราได้ชำระอกุศล หรือความรู้สึกไม่ดีไปจากจิตใจ บุญก็จะเกิดจากตรงนี้เอง
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ